โอ้ยคือหอดคือหอด
คุณ เฮ้ยเขายังมาเอาไม่เงี้ยเหมาก็ไม่เงี้ยหมันมาเจอกัน
คือตัว หมอก็มันเออ
นี่มันแหงร่องล่ำล่ำมวน
หม้อหม้อ หม้อมาเดียวกันเนาะแม่
จ้า
คนสายบุญสายสตาเฮาก็
จังได้ดวงดีแหละโอ้ย
ก็ได้เสียว่าจะเป็นร่วงดิ้งโป่ง
ขวัญ
จังไง
ถ่ายรูปทั้งนี้ลูก
เอามาคุณมุมกล้องได้พระอาจารย์สุมือนี่เพิ่นเก่ง
แม่มันก็เหมายังวะ
หม้อมันเลย
มอมันกับมอเหมา
โอ้ยขอ
เออ
ผู้ขาขออนุญาตบาดคำเด้อมื้อนี้
เอาโลดเอาโลดเดี๋ยว
หม้อเดียวกันเลยนะคะคิดถึงแม่เหมามา
จะแม่นเป็นมือดีค่ะอีหลี
จ้าขอบคุณ
ก
อุ้ยเกิด
ค่ะ
วันนี้มาครบทีมเลยนะเนี่ยไม่มีแล้ว
ตัวน้อย
เออ
นะ มาครบทีมขนาดนี้
ไม่เคยเลย
ไอ้ด้วยครับ
โชคแม่เหมานี่
มือนี้มือนี้บ่มือนี้บ่ค่อยสบาย
นี่ขนาดเลย เป็นจังได
จักลูกสาวก็เที่ยวห่วงว่าหน้าพ่อคือเป็นเลี้ยงเหลียงหันไปซื้อเหรียญให้กินของบ่เมียว่าเป็นหยัง
โอ้บ่
ว่า
ความความดัน
เป็นหยังดอก
ตัวจริงค่ะ
ต่ำบ่ความดัน
ว่าเบาหวานบ่
เชิญค่ะเชิญค่ะ เฮียนกับว่าท่านแล้วพี่เลยว่าท่านเดี๋ยวลงโซฟา
แม่
โอ
สวัสดีค่ะ
้
โอ้ยสวัสดีค่ะลูก
นี่ล่ะมาลูกมา
สวัสดีคุณพ่อ
พี่ลูก
ครับ
นะ
เออ
อากาศอาจารย์ในลูกหลานนี่สะไพผู้ขา
ร้านไผ่บ่
อันกำลังอันกำลังเห็นกับเขาว
จ้า
เออ
เจ้าค่ะว่าสิว่าสิปฏิ
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กต็อกอันช่องร้านไผ่อันไม่ได้เมาเนี่ยบ่
จ้า
แม่นเจ้าค่ะ
อ่าอ่าซี่ขนาดนี้
เออ
ให้แน่เจ้าค่ะ
เอามาเอามาโหลดนี่ครับจังสี่เอาอยู่นี่ ไปไปบวชไป
เอาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มีแต่ผู้หน้าตาดีๆเนาะอีหลี
ใครแน่อยู่ใครแน่อยู่
อันเนี้ยคือว่าไปกรุงเทพคือว่าไปโรงเรียน
อยู่กรุงเทพเขาลงมาเลย
มีโรงเรียนเหรอบอก
บ่สบาย
กลับมารักษาเนี่ยรักษาตัวว่าหันว่าไปเรียน
สบายเลย
ไปเรียนมันบ่ไหวเหมือนมันป่วยดูมันก็เลยสิออกไปนี่ว่าออกภาษาแล้วสิออกไปอีกวัดหนึ่งวัดสอยทองมันนี่
ขึ้นไปกรุงเทพอีกทีออกพรรษาถึงกลับ
มันบ่มีแห้งกับบ่อย่าจะไปไกลหลาย
ว่าป่วยดูหัน
ออกพรรษาลาพระเจ้าไปหาทำหาเหียนก่อนนี่ล่ะ
ก็อยู่น้ำมูนี่ก็ได้ดอก เอ้ยสาธุสาธุจะแม่นลูกหลานไปจารีบไปไหมไปเหมือนพี่เนนไหม
ปอไหนเนี่ยชาลีฟอยู่ปอไหน
บอกบอกพระอาจารย์หน่อย
ปสามลูกชายพระอาจารย์ก็บวชน้องน้อง
ไปหาแนวมาอันนี้แม่ลูกไป
พี่ พี่เนียนปันก็อยู่ปห้าพี่เนียนปันอยู่ปห้า
น้ำมาน้ำไปตู้ใส่นี่มาให้มีมันกินน้ำ
โอ้ยถ่ายรูปไปก่อนเด้อพระอาจารย์จะมันดีคัก
เจนมา
จังไดจังดารามาลงเฮียนสวดสวดเอาโลด
ก็ยังว่า
โอ้ยผู้ขากะสิบ่ดังอีกซะบอกพระอาจารย์ FC
เจนเป็นหอยดังคือกันล่ะเนาะ
FC ก็สิถามนะโอ้ยนี่หมาจะคือโชคดีเลยพระอาจารย์มายามแต่หากรเขาเกี่ยวกับคอมเมนต์ดีดีๆได้แม่
นั่นดิบ้านนี้แห่งสิกลางแห้งสิมาครบสามทีมเลย
โอ้ยอัน FC บ่ทันหลายซะอีแม่มันดอก
ว่าจังใดจังจังจังใดให้เล่านางใส่ขี้ดินข้างนอกลูกสาดก็บ่เอามาปู
นั่นเดี๋ยวบ่ดันอยู่หัน
โอ้ยพอ
อันเฮียนกับบ่ทันแล้วค่ะ ว่าสิเก็บกวาดมื้ออื่นนี่ล่ะก็เลยบ่ทันมีหม่องต้อนรับแขก
พอ
โอ้ยบ่บ่เด้อแม่
สร้างกับหัวตะแล้วมื้อนี้ก็เลยว่า
บ่บ่ เขาแรกก็แม่เมา
เอ้าคือเห็นรับเศษพระอาจารย์ดูอยู่
เสียสังใหญ่เยอะสิ
จะเป็นเพิ่นท่านหมู่กันเนาะจ้ะเว้าหยอกกัน
เมียน้ำบ่เย็น
น้ำเออน้ำบ่เย็นกินกูแม่น้ำเย็นแล้วมันจ้ามกันหน่อยบ่
ใช่เดี๋ยวแม่
ตั้งแต่อันในหันกันหน่อยก็ยัง
ยังค่ะ
ลูกเพิ่นเอาบ่
แม่นถือแย่บ่แม่
เอ๊ะ
ไปเห็นนั่นเฮ็
นะ
อันพี่มักอยู่เดินพี่ก็เลยอัน
ดไม้บ้านแล้วนั่นเขาก็เก็บมานั่นเขามั่งของแม่เมาถิ่มเบิดที่ห้างเขาก็
เพิ่น
แม่เหมาเพิ่นคนรวยตัวลูก
เฮ็ด โอ้ย
เพิ่นบ่แม่นมีแต่เสาเฮือนคือบ้านเฮา
ด้วยไปเลย เฮ็ดหน้าเมียก็เฮ็ดหน้าหน้าขายข้าวทุกปี
หน้าจากไหหน้าไหล
ก็ได้ นี่เดี๋ยวหน้า
หน้าไหลกัน
โอ้
หน้าก็
มีหลาย
หน้าก็หลายอยู่
มามา
ซื่อๆล่ะสิขาบ่
ปล่อยพระจังได้สิสันเขาแรงใดเนาะ
ป่น
บ่แม่นนี่แม่อีแม่มัน
เออ ป่นเห็ดขี้กะเดือนให้เลากินแหน่แม่มันนั่น
เจ็บบ้านี่หมูลุยปุย
เอาอีแม่กับต้าหมากเจ้าจังได้ของหลาย
กะตามา
แต่หมากเน้นเนาะเมียย่านแล้ว
โอ้กะต้าหมากแน่น
เมียย่านแล้วเงี้ย
อิหยัง
ยาสีแขว
บ่แม่นหมูฝอยบ่
บ่
ย่านเน้นอันแล้วเงี้ยนหมากนั่นดอกแล้วมาไกลมีแนวให้ฉัน
อย่าเมาเด้อนั่นเด้อดูดีหลายเด้อ
ไป
อันเที่ยวก้อนอันพี่ฝากอันชาบำรุงปอดไปให้เน้นเดเดสันบ่เจ้าค่ะสันได้บ่
กินบ่บูจับให้อยู่บู
บ่ได้สัน
ช่วงนั้นกำลังป่วยพอดีเลย
มาสาว
บ่
ป่วย
สาว
บ่ได้สั่นจักเทื่อ
แห้งมันสันบ่ได้หยังบ่บ่ได้
อันนี้อันอันนี้อัน
เดี๋ยว
อันนี้เซียนเซียน
มาบ่มีพ่อหน่วยดอก
เอาเอาถวายคือเก่าเด้อจ้ะค่ะกันเน้นบ่สันกะให้อีแม่ก็ได้ยามเราหมูเพิ่นจะเป็นตะเปียงน้ำกะทิเนาะ
มือนึงทางบ้าอันไปเว้าบ้าอันพ่อใหญ่สิงสิเอาอยากได้มาน้ำพ่อใหญ่สิงได้บ่ฮะนี่
บ่เอาโอ้เอาอยู่แล้วคันใดเอามาเบิ่งกะตาให้เกี่ยวน้ำแน่อย่าจะเกี่ยวผู้เดียวหลาย
ฮะ นานก็ว่าตัวอีเมีย
เอา
เออหมากและผู้ของสู่กันเกี่ยวเนาะ
ญาติมากันแล้วบัดนี้
อืม
เขาและน้ำของสู่กันกินหมากและผู้ของสู่กันเกี่ยว
ก็รอจะแม่
เที่ยวมือเราจะข้าม
ผู้บ่อยากหมากบ่เกี่ยวเอาไว้มันเราแดงเอามาเอามาไว้ๆอย่าเฒ่าหลาย
เที่ยวมือเราจะข้าม
ก็รับรอง
บ่หูกันบ่เคยนับ
โอ
เอามือละจักครับ
้ แผลมันเดี๋ยวมันจนว่ามันจิตแขว
นะ
บอกมันจิตแขวเลยบอก
บ่อยากให้มันดำอยู่ที่เฮ็ดจังไดบุ
ยำบักเกีย
ฮะ
ยำบักเกีย
อุ้ยบ่แม่นพี่บ้าเนาะว่าไปอีกแล้วบุ
เอาเอามาเมียนก็อยากให้ดำก็ยำบักเกีย
เอามาเบิ่งมีดนั่น เอามาเบิ่งละมีดนั่นอืม
มีกับเมียห้างอีกแล้วของเขาบ่
มีแม่เหมา
ผู้มีตี
มี
เว้าใหม่
เออ
เมียเจ้า
มีบ่เห็นมีบ่เห็นนี่เขาจับเสือ
เนี่ย
เอาไปเจ้าหัวกันได้เหรอ
คือเจ้าของเราตัวเนาะเขาต้องเป็นจังซั่นข่อยใหญ่แล้วบ่เคยฝนให้ข่อยจ้าเตียแม่
เจ้าพ่อเจ้าแม่เพิ่นว่า
บาดที่นี่ข่อยฝนเอาเองคือมือข่อยก็ฝนเอาเองอืม
เนาะเจ้าพ่อเจ้าแม่เพิ่นว่าอันพังเคยเพิ่น
อืม
มีบ่เข้าแล้วไปไว้ใต้หัวก็ได้แน่เพราะไม่เห็นหี
อืม มันจังสิเข้าซั่นบ่
อืมบัดมีบ่ผลจับเสือ
แล้วก็หนนี่ข่อยใหญ่
เออ
นี่ข่อยสิไปป้าไปเดินสิข่อยก็ฝนเอง
บ่
อื
ก็เลยนั่งให้เพิ่นนั่งเครื่องหนึง
ม สินกับสินบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
สินฟรี
เส้น
สินเงินเส้น
ที่เออเส้นสีป้านี่ก็บ่อยากจะงาม
ว่าแต่ก็คือกันครับมันก็เหมาไผละเป็นพี่ไผละเป็นน้อง
ตำเอาบ่แม่ ตำเอาบ่
นั่งนี่ที่เป็นผี
เจ้าอยู่เท่าใดป่า
อายุเจ็ดสิบเก้าปี
แม่เมาเท่าใดเจ็ด
ผู้ขาเจ็ดสิบสองเจ้าค่ะ
เจ็ดสิบสอง
เออบางทีเจ็ดสิบเก้าก็เจ็ดสิบสอง
ผู้ขาเฒ่ากลัวเนาะ
เออเสียแม่เมาก็เสีย
เอา
ของหนูยังเบิดเลยนี่
ก็หนู
ของหนู
โอ้ย
นี่ได้แขวปลอมเลยนี่
โอ้ยแต่แม่นหนูเนาะ โอ้ยแต่แม่นหนูเนาะ
หมูจุกไงยังสี่แหละเนาะมึงสิให้
จ้าเจ้าค่ะ หนูจำนี่ห้างมาสิจำใด
เอามาบ่มา
เอาหยัง
บัดแม่เมา
คนอารมณ์ดีก็มันเลยบ่เฒ่าจักเทื่อยายมัน
แม่เมา
อ่า
อัน หนูจำนี่ห้างมาสิจำใดบัดนี้
เขาว่าอยากเขาว่าดอกมันมัน
ฮะ
เขาอยากหูเดี๋ยวยังขุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังขุด
เอา
เอาน้ำเอาน้ำเนี่ยอันเอาน้ำอัน
เอาน้ำหัวเอาน้ำหายรับมัน
เอาน้ำ เอาน้ำหายมันเออ
เขาก็ได้เอาแม่ข้อไปต้ม
หนูบอกเอาน้ำให้เจ้าค่ะ
ว่าจะมาเบาหยอกกันดีเนาะ
เอาน้ำให้แล้วก็รัดแก้วมันไว้
หนูนี่หายน้ำบ่ออกเด้อแม่เมา
ดี
โอ้คนเรา
หนูนี่เรื่องนั้นจะไปหายน้ำออกแป้วมันแป้วมันจะจำได้
ไปจ้าง ไปจ้างแม่พ่อหน่อยทอนแล้ว
เออว่า
ตั้งแต่มึงในคลิปก็ว่าไปแต่อยากหัวอยู่เห็นอันอันนั้น <laughs> ก็พาอาจารย์ มุกเพิ่นท่านกัน
ว่าได้หัวกันยังวะ
สิว่าได้เลนเป็นคณะตลกซะบอกว่าอาจารย์
บ่ออกเว้ย
อายุครบทีมแห่งหัวไปใส่คนกับมื้อนี้ไป.